นะครับอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน พระธรรมเยเรมีย์บทที่ 50 และพระธรรมฮีบรูบทที่ 8 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม เยเรมีย์บทที่ 50 การพิพากษาบาบิโลนพระวจนะซึ่งพระยาเวห์ตรัสกับบาบิโลนเกี่ยวกับแผ่นดินของชาวเคลเดียโดยเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะว่าประกาศและป่าวร้องท่ามกลางบรรดาประชาชาติจงตั้งธงขึ้นและป่าวร้องอย่าปิดบังไว้เลยจงกล่าวว่าบาบิโลนถูกยึดแล้วเพราะเบลต้องอับอายพระเมโรคดะก็ครั่นครามรูปเคารพทั้งหลายของเมืองนั้นก็ถูกทำให้อับอายและรูปปั้นทั้งหลายก็ครั่นครามประชาชาติหนึ่งจากที่เหนือได้มาต่อสู้เมืองนั้นทำให้แผ่นดินของเธอเป็นที่ร้างเปล่าและไม่มีใครอาศัยในนั้นมนุษย์และสัตว์จะหนีไปหมดพระยาเวห์ตรัสว่าในวันเวลาเหล่านั้นในเวลานั้นประชาชนอิสราเอลและประชาชนยูดาห์จะรวมกันและเขาทั้งหลายจะเดินร้องไห้แสวงหาพระยาเวห์พระเจ้าของเขาพวกเขาจะถามหาทางซิโยนโดยหันหน้าตรงไปยังเมืองนั้นและกล่าวว่ามาเถิดให้เรามาผูกพันกับพระยาเวห์โดยทำพันธสัญญานิรันดร์ซึ่งจะไม่ลืมเลยประชากรของเราแกะหลงและบรรดาผู้เลี้ยงของเราพาเขาให้หลงหายเขาทั้งหลายไปเสียบนภูเขาเขาเดินจากภูเขาไปหาเนินเขาเขาลืมคอกของเขาเสียแล้วบรรดาผู้ที่พบเขาก็กินเขาและศัตรูของเขาได้กล่าวว่าเราไม่มีความผิดเพราะพวกเขาได้ทำบาปต่อพระยาเวห์ผู้ทรงเป็นที่อยู่อันแท้จริงของเขาคือพระยาเวห์ผู้ทรงเป็นความหวังของบรรพบุรุษของเขาจงหนีจากบาบิโลนจงออกไปจากแผ่นดินเคลเดียและเป็นเหมือนแพะผู้นำหน้าฝูงเพราะนี่เนี่ยเราจะเร้าและนำบรรดาประชาชาติใหญ่หมู่หนึ่งจากประเทศเหนือมาต่อสู้บาบิโลนทั้งหลายจะเรียงรายกันมาต่อสู้กับเธอจากที่นั่นเธอจะถูกยึดลูกธนูของพวกเขาเหมือนนักรบที่มีฝีมือผู้ไม่เคยกลับมือเปล่าพระยาเวห์ตรัสว่าเคลเดียจะถูกปล้นบรรดาผู้ที่ปล้นเขาจะอิ่มหนำแต่ผู้ปล้นมรดกของเราเอ๋ยแม้ว่าเจ้าจะเปรมปรีแม้ว่าเจ้าจะลิงโลดแม้ว่าเจ้าจะระเริงอย่างโคสาวที่กำลังนวดข้าวและร้องอย่างม้าตัวผู้มารดาของเจ้าจะอับอายอย่างยิ่งและนางที่คลอดเจ้าจะถูกลูเกียรตินี่แน่นางจะอยู่ท้ายสุดของบรรดาประชาชาติเป็นถิ่นทุรกันดารที่แห้งแล้งและทะเลทรายนั้นจะไม่มีคนเข้าอาศัยเพราะพระพิโรธของพระยาเวห์แต่จะเป็นที่ร้างเปล่าอย่างที่สุดซึ่งคนที่ผ่านเมืองบาบิโลนไปจะตกตะลึงเยาะเย้ยเพราะรอยแผลทั้งสิ้นของเมืองนั้นจัดแนวรบเข้าโอบล้อมบาบิโลนพวกเจ้าที่โกงคันธนูจะยิงเธออย่างเสียดายลูกธนูเพราะเธอได้ทำบาปต่อพระยาเวห์จงเปล่งเสียงโห่ร้องต่อสู้จากรอบข้างเธอยอมแพ้แล้วป้องกันของเธอล้มลงแล้วกำแพงของเธอถูกพังลงแล้วนี่เป็นการแก้แค้นของพระยาเวห์จงแก้แค้นเธอกับเธออย่างที่เธอได้ทำลงไปตัดผู้หว่านเสียจากบาบิโลนและตัดผู้ถือเคียวในฤดูเกี่ยวเพราะดาบของผู้บีบบังคับทุกคนจึงหันเข้าหาชนชาติของตนและทุกคนจะหนีไปยังแผ่นดินของตนอิสราเอลเป็นเหมือนแกะที่ถูกสิงโตไล่ล่าไปครั้งกษัตริย์อัสซีเรียกินเขา สุดนี้เนบูคัดเนซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนได้แทะกระดูกของเขาฉะนั้นยาเวห์จอมทัพพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่านี่แน่เราจะนำการลงโทษมาเหนือกษัตริย์แห่งบาบิโลนและแผ่นดินของท่านดังที่เราได้ลงโทษของกษัตริย์อัสซีเรียเราจะทำให้อิสราเอลกลับสู่ลานหญ้าของเขาและเขาจะกินอยู่บนเขาคาเมลและในบาชานและเขาจะอิ่มใจบนเนินเขาเอฟราอิมและในกิเลอาดพระยาเวห์ตรัสว่าท่านเหล่านั้นในเวลานั้นจะหาความผิดบาปในอิสราเอลไม่พบเลยจะหาบาปในยูดาห์ก็ไม่พบเลย เราจะให้อภัยแก่คนเหล่านั้นผู้ที่เราให้เหลืออยู่พระยาเวห์ตรัสว่าจงขึ้นไปสู้แผ่นดินเมราทาอิมและต่อสู้ชาวเมืองเปโคดฆ่าเขาและทำลายเสียให้หมดจงทำทุกอย่างตามที่เราได้บัญชาเจ้าไว้สงครามอยู่ในแผ่นดินและการทำลายอย่างไหลหลวงก็อยู่ในนั้นค้อนแห่งแผ่นดินโลกทั้งสิ้นถูกตัดลงและถูกหักไปอย่างได้อย่างไรโดนกลายเป็นความหวาดหวั่นท่ามกลางบรรดาประชาชาติได้อย่างไรกันโดนเอ๋ยระวังดักเจ้าและเจ้าก็ติดบ่วงนั้นเจ้าไม่รู้เรื่องเขาจะมาพบเจ้าและจับเจ้าเจ้าได้ขืนสู้กับพระยาเวห์ยาเวห์ได้ทรงเปิดคลังอาวุธของพระองค์และนำอาวุธแห่งพระพิโรธของพระองค์มาพระยาเวห์องค์เจ้านายผู้ทรงเป็นจอมทัพมีพระราชกิจที่จะทำในแผ่นดินเคลเดียต่อสู้กับเธอจากสุดปลายแผ่นดินโลกจงเปิดบรรดายุ้งฉางของเธอกองเธอไว้เหมือนอย่างกองข้าวและทำลายเสียให้หมดสิ้นอย่าให้เธอเหลืออยู่เลยฆ่าวัวผู้ของเธอให้หมดให้พวกมันลงไปถูกฆ่าวิบัติแก่พวกมันเพราะวันเวลาของมันมาถึงแล้วคือเวลาแห่งการลงโทษมันฟังสิพวกเขาได้หนีและรอดพ้นจากแผ่นดินบาบิโลนไปประกาศแก้แค้นของพระยาเวห์พระเจ้าของเราในซีโยนคือการแก้แค้นแทนพระวิหารของพระองค์จงเรียกบรรดานักธนูมาต่อสู้กับบาบิโลนคือบรรดาคนที่โกงธนูจงตั้งค่ายไว้รอบเธอให้ใครหนีรอดพ้นไปได้จงตอบแทนเธอตามการกระทำของเธออย่างที่เธอได้ทำลงไปเพราะเธอยโสต่อพระยาเวห์องค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลเพราะฉะนั้นคนหนุ่มๆของเธอจะล้มลงที่ลานของเธอและทหารของเธอทั้งหมดจะถูกทำลายในวันนั้นพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละพระยาเวห์องค์เจ้านายผู้เป็นจอมทัพตรัสดังนี้ว่าคนยโสเอ๋ยนี่แน่เราต่อสู้กับเจ้าเพราะว่าวันเวลาของเจ้ามาถึงแล้วแต่ที่เราจะลงโทษเจ้าคนยโสจะสะดุดและล้มลงและจะไม่มีใครพยุงเขาขึ้นได้เราจะก่อไฟในบรรดาเมืองของมันและไฟจะกินบรรดาผู้ที่อยู่รอบมันเสียสิ้นพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่าประชาชนอิสราเอลถูกบีบบังคับและประชาชนยูดาห์ก็เช่นกันผู้ที่จับเขาทั้งหลายไปเป็นเชลยได้ยึดเขาไว้มั่นพวกเขาปฏิเสธไม่ยอมปล่อยเขาไปผู้ไถ่ของเขาทั้งหลายนั้นเข้มแข็งพระนามของพระองค์คือพระยาเวห์จอมทัพพระองค์ทรงแก้คดีของเขาแน่นอนพระองค์จะประทานความสงบแก่ดินโลกแต่ประทานความไม่สงบแก่ชาวเมืองบาบิโลนพระยาเวห์ตรัสว่าให้ดาบต่อสู้คนเคลเดียและต่อสู้ชาวเมืองบาบิโลนและต่อสู้เจ้านายและนักปราชญ์ของเขาให้ดาบต่อสู้ นายเพื่อเขาจะกลายเป็นคนโง่ไปให้ดาบต่อสู้บรรดานักรบของเขาเพื่อพวกเขาจะครั่นครามให้ดาบต่อสู้ม้าทั้งหลายของเขาและรถรบของเขาและต่อสู้กองทหารคนต่างด้าวท่ามกลางเขาเพื่อพวกเขาจะกลายเป็นผู้หญิงไปดาบต่อสู้ทรัพย์สมบัติทั้งสิ้นของเขาเพื่อว่าทรัพย์สมบัตินั้นจะถูกปล้นเสียให้ความแห้งแล้งอยู่เหนือน้ำทั้งหลายของเขาเพื่อน้ำนั้นจะได้แห้งไปเพราะเป็นแผ่นดินแห่งรูปเคารพ พวกเขาก็บ้ารูปนั้นฉะนั้นสัตว์ป่าทั้งหลายและบรรดาหมาจิ้งจอกจะอาศัยอยู่ในบาบิโลนและนกกระจอกเทศจะอาศัยอยู่ที่นั่นเมืองนั้นจะไม่มีประชาชนอยู่อีกต่อไปเป็นนิจคือไม่มีชาวเมืองอาศัยอยู่ตลอดชั่วชาติพันธุ์พระยาเวห์ตรัสว่าดังที่พระเจ้าได้ทรงคว่ำเมืองโสโดมและเมืองโกโมราและบรรดาเมืองใกล้เคียงก็จะไม่มีคนพำนักอยู่ที่นั่นและไม่มีมนุษย์คนใดอาศัยอยู่ในเมืองนั้นดูสิชนชาติหนึ่งมาจากทิศเหนือประชาชาติเข้มแข็งชาติหนึ่งกษัตริย์หลายองค์จะถูกเร้าให้มาจากที่ไกลที่สุดของแผ่นดินโลกพวกเขาจับคันธนูและหอกเขาดุร้ายและไม่มีความเมตตาเสียงของเขาก็เหมือนเสียงทะเลคะนองพวกเขาขี่ม้าจัดแถวดังคนเข้าสงครามต่อสู้เจ้านะประชากรแห่งบาบิโลนเอ๋ยกษัตริย์แห่งบาบิโลนทรงได้ยินเรื่องนั้นและพระหัตถ์ของพระองค์ก็อ่อนลงแสนระทมจากพระทัยพระองค์ความเจ็บปวดอย่างหญิงกำลังคลอดบุตรนี่แน่เราจะทำให้พวกเขาหนีไปจากเธออย่างฉับพลันเหมือนอย่างสิงห์ขึ้นมาจากดงลุ่มแม่น้ำจอร์แดนกระโจนเข้าใส่ทุ่งหญ้าที่เขียวสดและเราจะแต่งตั้งผู้ที่เราเลือกสรรไว้เหนือเธอใครเป็นอย่างเราเล่าจะฟ้องเราเล่าผู้เลี้ยงแกะคนไหนจะทนยืนอยู่ต่อหน้าเราได้เพราะฉะนั้นจงฟังแผนการซึ่งพระยาเวห์ทรงกระทำไว้ต่อสู้บาบิโลนและบรรดาพระประสงค์ซึ่งพระองค์ทรงดำริขึ้นต่อสู้กับแผ่นดินคนเคลเดียนี่ละแม้นเล็กๆที่อยู่ในฝูงก็ต้องถูกลากออกไปและคอกของเขาหวาดหวั่นเพราะเคราะห์กรรมของตนแผ่นดินโลกจะสั่นสะเทือนเพราะเสียงของการที่บาบิโลนถูกจับไปเป็นเชลยและการได้ยินเสียงคร่ำครวญท่ามกลางบรรดาประชาชาติสัญญาใหม่รูบทที่8หน้ามหาปุโรหิตแห่งพันธสัญญาใหม่นี้ประเด็นสำคัญของสิ่งที่กล่าวมาแล้วคือพวกเรามีหัวหน้ามหาปุโรหิตเช่นนี้นั่งอยู่ณขวาของบัลลังก์แห่งองค์ผู้ยิ่งใหญ่ในสวรรค์และปฏิบัติงานในสถานที่บริสุทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้าคือในกระโจมที่แท้จริง พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้สถาปนาขึ้นไม่ใช่มนุษย์หัวหน้ามหาปุโรหิตทุกคนได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อถวายทั้งของบรรณาการและเครื่องสักการะดังนั้นหัวหน้ามหาปุโรหิตผู้นี้จำต้องมีสิ่งหนึ่งถวายด้วยเช่นกันถ้าพระองค์อยู่ในโลกก็จะไม่เป็นปุโรหิตเพราะมีมนุษย์ทั้งหลายซึ่งทำหน้าที่ถวายของบรรณาการตามข้อบังคับของกฎบัญญัติอยู่แล้วเหล่านั้นรับใช้ณสถานที่บริสุทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้าซึ่งทำขึ้นตามแบบและเงาของสิ่งที่มีอยู่ในสวรรค์เช่นเดียวกับที่โมเสสได้รับการเตือนจากพระเจ้าเวลาที่ท่านกำลังสร้างกระโจมว่าจงแน่ใจว่าเจ้าต้องทำทุกสิ่งตามแบบที่แสดงให้เห็นบนภูเขาบัดนี้พระเยซูได้รับงานอันสำคัญยิ่งกว่างานของปุโรหิตอื่นๆคือพันธสัญญาที่พระองค์เป็น กลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ซึ่งเป็นพันธสัญญาที่ดีกว่าเพราะมีรากฐานจากพระสัญญาทั้งหลายซึ่งดีกว่าถ้าพันธสัญญาแรกไม่มีข้อบกพร่องแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีพันธสัญญาอื่นอีกแต่พระเจ้าเห็นว่ามนุษย์เหล่านั้นมีความผิดจึงกล่าวว่าผู้เป็นเจ้ากล่าวว่าดูเถิดใกล้จะถึงเวลาแล้วที่เราจะทำพันธสัญญาใหม่กับพงศ์พันธุ์อิสราเอลกับพงศ์พันธุ์ยูดาห์เป็นพันธสัญญาที่จะไม่เหมือนกับที่ได้ทำไว้กับบรรพบุรุษของเขาคือตอนที่เรานำพวกเขาเหมือนกับตอนที่จูงมือออกจากประเทศอียิปต์เพราะพวกเขาไม่ภักดีต่อพันธสัญญาของเรา เราหันหลังให้พวกเขาผู้เป็นเจ้ากล่าวไว้เช่นนี้พระผู้เป็นเจ้ากล่าวว่านี่คือพันธสัญญาที่เราทำกับพงศ์พันธุ์อิสราเอลและหลังจากนั้นเราจะทำให้พวกเขาระลึกถึงกฎบัญญัติของเราและเราจะจารึกไว้ในใจของเขาเราจะเป็นพระเจ้าของเขาและเขาจะเป็นประชากรของเราไม่มีใครในพวกเขาที่ต้องสอนเพื่อนร่วมชาติหรือในพวกพี่น้องทุกคนของตนว่าจงรู้จักพระผู้เป็นเจ้าเพราะพวกเขาทุกคนจะรู้จักเรา ตั้งแต่คนต่ำต้อยที่สุดถึงคนที่ใหญ่โตที่สุดเพราะเราจะยกโทษความชั่วร้ายของเขาและจะไม่จดจำบาปของเขาไว้อีกต่อไปเมื่อพระเจ้ากล่าวว่าพันธสัญญาใหม่พระองค์ได้ทำพันธสัญญาแรกล้าสมัยอะไรที่ล้าสมัยแล้วจะล่วงพ้นกาลเวลาก็หายสาบสูญไปอารมณ์การอ่านประจำวันที่ 11 พฤศจิกายนพระเจ้าอวยพรครับ